กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนพี่น้องมื้อนี้มาพบพ้อกันยามแลงมือกล้องกลับมาแล้วพี่น้องยามมื้อเว้นนะถ่ายเอาเองก็สิบ่ได้เห็นเบิดตนเบิดตู่เนาะพี่น้องเจ้าขาแล้วก็ถ่ายชิ้นงานก็สิบ่ได้ออกมาดีพอสมควรเนาะมือกล้องเลิกงานกลับมาก็เลยมาให้จับกล้องถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมอีกจักคลิปเนาะพี่น้องเจ้าขามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเจ้าขามาแบ่งปันความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเจ้าขามาเบิ่งมาชมนำกันว่ามื้อนี้ผู้ข้าพาพี่น้องมาเฮ็ดหยังเจ้าค่ะ มื้อนี้ผู้ข้าก็สิพาพี่น้องมาเฮ็ด อ่า อุปกรณ์หรือเครื่องมือการฉีกใบตอง ฉีกใบตองแนวใดให้เท่ากัน ฉีกใบตองแนวใดให้เสมอกัน และพอใบตองมันเสมอกันเท่ากัน ชิ้นงานเฮาออกมาก็สิสวยพี่น้องเจ้าขาเนาะ ก็มาเบิ่งมาชมนำกันเลยพี่น้องเจ้าขาบ่เว้าหลายยายห่างเนาะเจ้าค่ะ อันดับแรกที่เราต้องเตรียมเนาะเจ้าค่ะก็คือก๊อตเทปเนาะพี่น้องเจ้าค่ะก๊อตเทปสีใสก็ได้สีขุ่นก็ได้แล้วแต่เรามีในเฮือนในซานเอาตามสะดวกเลยเด้อเจ้าค่ะ ชิ้นที่สองก็เป็นกระดาษแข็งเจ้าค่ะ เป็นกระดาษหนังอ่าปฏิทินก็ได้หรือกระดาษหยังก็ได้เนาะหรือสิเป็นกล้องแม็กก็ได้เนาะเจ้าค่ะเนาะ แล้วก็อย่างที่สามที่เราต้องเตรียมก็คือไม้จิ้มฟันเนาะเจ้าค่ะ ไม้จิ้มฟันเนาะ เวลาขั้นตอนการเฮ็ดพี่น้องเจ้าขา ให้เราตัดเอาเราอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ แต่ละชิ้นงานของเราหมายถึง เอ่อ ใบตองที่เราสิฉีกค่ะพี่น้องเราอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ให้เราตัดเอาพอประมาณเนาะ สมมุติว่าเราสิไปอั่นเฮ็ดถักเปียหรือรัดคอเราก็สิบ่เอาได้ใหญ่หลายเนาะ เราก็ตัดเอาพอประมาณว่าชิ้นงานนั้นเราอยากได้น้อยอยากได้ใหญ่ ถ้ามีเวลาก็เฮ็ดไว้โลดพี่น้องจ๋า เฮ็ดไว้หลายขนาดโลดขนาดน้อยขนาดใหญ่ขนาดกลาง เวลาเราฉีกใบตองก็ง่ายพี่น้องเจ้าขา เอาบ่เว้าหลายยายห่างและ อันดับแรกพอเราตัดกระดาษได้ส่ำนี้เนาะผู้ข้าเอาท่อกล่องแม็กเลยเนาะเจ้าค่ะ กล่องแม็กที่เหลือใช้ หลังจากนั้นผู้ข้าสิห่อ ห่อลงไปเลยเจ้าค่ะนี่แปะลงไปเลย ห่อกล่องแม็กอะไรพี่น้องเจ้าขา เป็นหยังผู้ข้าจังห่อ ห่อ เพราะว่า เวลาเราใช้งานมันสิใช้ได้นานพี่น้องเจ้าขา ถ้าเราบ่ห่อแป๊บเดียวมันจะย้วยเนาะพี่น้องเนาะ เว้าตามความซื่อนะ แป๊บเดียวกระดาษนะ เวลามันถูกตอง หรือว่าถูกน้ำค้าง หรือว่าเวลาเราฉีดน้ำฉีดหยังอะมันถูกกระดาษนะ ให้ใดมันก็เปื่อยมันก็ย้วยพี่น้องเจ้าขา ฉะนั้นผู้ข้าก็เลยต้องห่อ นี่ ห่อไปเลยเจ้าค่ะ ไผสิห่อไปให้หนาๆโลดก็ได้เนาะ ถ้าห่อชั้นเดียวย้านบ่อยู่ก็ห่อให้หนาๆโลดก็ได้ แล้วแต่เราเลยพี่น้องเจ้าขาเนาะ ผู้ข้าก็สิห่อไว้อีกครั้งหนึ่ง ที่จริงก็อยู่แล้วแหละพี่น้อง ที่จริงก็อยู่แล้วแหละ ห่อเข้าไปซื่อๆนี่แหละ นี่ ติดเข้าไปโลด เพื่อความทนทานและก็แข็งแรงเนาะเจ้าค่ะ ห่อไปเลยนี่พอเราได้ลักษณะแบบนี้เรียบร้อยเนาะพอบ่ให้กระดาษเปียกบ่ให้กระดาษย้วยพี่น้องเจ้าขา หลังจากนั้นเจ้าค่ะเราก็วางลงไปเลย วางลงไปแนวนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งเอาเด้อ แล้วเราก็ใส่ไม้จิ้มฟันเฮานี่วางแทบลงไป ให้เหลือปลายไม้จิ้มฟันออกมานิดเดียวเพราะว่าถ้ามันเหลือปลายไม้จิ้มฟันออกมาหลายนะใบตองเฮาก็สิกว้างขึ้นพี่น้องมันก็สิกว้างขึ้นกว่ากระดาษนี้อันนี้มันก็สิกว้างขึ้นกว่ากระดาษนี้นิดนึงเจ้าค่ะ วางไม้จิ้มฟันลงไปให้อยู่ในกึ่งกลางเว้ยผู้ข้าขออนุญาตวางใส่สาด วางลงไปพี่น้องนี่วางลงไปเนี่ยนี่ นะ เอาไปใส่และส้นแบบนี้ พอวางลงไปแล้วนี้เนาะพี่น้อง วางลงไปแล้วเราก็ใส่อันนี้ติดอีกเทื่อนึงเจ้าค่ะ ติดยับลงมาหน่อยนึงเด้ออย่าให้เลยปลายไม้จิ้มฟันเด้อเจ้าค่ะซูมใส่ไม้จิ้มฟันกับอันนี้พี่เออ ต้องได้บอกคนถ่ายพี่น้องเพิ่นมาซูมแส่หัวเข่าผู้ข้า นี่ติดแนวนี้เรียบร้อยเนาะเจ้าค่ะแล้วก็ใส่ไก่ตัดออกเลย ส่วนที่เหลือเราตัดออกเบิด ติดเอาพออยู่อะไรพี่น้องเจ้าค่ะ เฮ็ดง่ายๆพี่น้องเจ้าขาอันนี้เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆเด้อผู้ข้านำมาฝากมาต้อนพี่น้องเจ้าขาเพราะว่าบางคนก็อาจสิคิดบ่ฮอดหรือคิดบ่ถึงเทคนิคอันนี้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ เลยมาแบบนี้เลยหน่อยนึงอันนี้ บัดนี้เฮ็ดให้แน่นๆบัดนี้พี่น้องติดแล้วก็รีดให้แน่นๆเด้นี่รีดแน่นๆเออ นี่ บัดนี้เวลาเฮาสิฉีกบัดนี้พี่น้อง นี่ เฮาได้ใบตองมาปุ๊บ นี่เฮาเอาช่วงปลายใบตองออกเวลาเอาฉีกเขาก็วางแทบลงไปแนวนี้ เห็นปะ เห็นปะพี่น้องเจ้าขา บ่มีว่าสิบ่ท่อกันบัดนี้เวลาเฮามาเฮ็ดชิ้นงานมันก็สิสวยเพราะใบตองเฮาท่อกันเลยเด้ เนาะพี่น้องเจ้าขาแต่ก่อนผู้ข้าก็เฮ็ดแนวนี้คือกันแหละบัดนี้ผู้ข้ารู้สึกว่ามันช้าผู้ข้าเป็นคนใจร้อนแต่ในความเป็นจริงเฮ็ดงานพวกนี้นะชิ้นงานต้องออกมาท่อกันเป๊ะๆเด้อพี่น้องเจ้าขานี่ มันจังสิงามไม่เฮ็ดคือผู้ข้าบ่งามดอกผู้ข้าเป็นคนใจร้อนเฮ็ดงานบ่ละเอียดเห็นบ่พี่น้อง ใบตองมันเฮาฉีกออกมา บางคนว่าเออมันก็ฉีกง่ายแท้บางอันมันฉีกบ่ง่ายย้อนว่ามันมีคูตรงนี้เด้อคูใบตองตรงนี้แกนมันนี่เฮาก็ใส่กรรไกรเล็มออกพี่น้อง มันจังฉีกง่าย เนาะแต่ถามว่าบ่มีฉีกง่ายบ่ก็ฉีกได้คือกันแต่ค่อนข้างสิยากนิดนึงพี่น้องเพราะว่าหยัง นี่มันต้องได้ดึงออกแนวนี้บางคนดึงบ่เป็นแล้วใบตองขาดนี่เนาะ ดึงออกไปแนวนี้ดึงออกทางข้างให้เห็นเบิดตัวมือนี่ฉีกลงนี่มันต้องได้ดึงควักไปทางนี้ ถ้าบางคนเฮ็ดบ่เป็นแล้วใบตองก็ขาดนะคะเฮาบ่อยากตัดออกก็บ่เป็นหยัง นี่ เฮาบ่อยากตัดออกก็บ่เป็นหยังบ่พี่น้อง บัดนี้ผลลัพธ์ที่เฮาได้หรือว่าใบตองที่เฮาได้เสมอกันเป๊ะเบิดค่ะ บ่ได้เว้าเอาเห็นบ่ ท่อกันเบิดพี่น้อง อันนี้แหละมันคือข้อดี ซ่าแน่ก็บ่เป็นหยังพี่น้องสำหรับเฮามือใหม่กะ ลองเฮ็ดเบิ่งบัดนี้ชิ้นงานเฮาออกมามันสิงามเด้พี่น้องเอ้ย มันสิงามมันสิสวยเด้บ่แม่นเว้าเอาเห็นบ่ เพราะว่ามันท่อกันเบิดเลยเด้ดี เห็นบ่ มันท่อกันเบิดแล้วมันก็งาม ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งพี่น้องเจ้าขานี่ลองไปเฮ็ดกันเบิ่งอุปกรณ์ฉีก อุปกรณ์ฉีกใบตองอยากได้ใบตองชิ้นงานใหญ่ก็เฮ็ดใหญ่กว่านี้อยากได้ชิ้นงานเท่าของผู้ค้าก็เฮ็ดเท่านี้คำพอดีเอาเพชรเปียรัดข้อบ่หรือไปพับกีบหั่นกีบนี่ก็คำพอดีเนาะพี่น้องเนาะนี่กีบเล็บคุดก็ได้พี่น้องนี่เห็นบ่
กีบคอม้า
นี่ กีบเล็บคุดก็งามเท่านี้ก็ได้คำพอดีเห็นบ่หรือสิเฮ็ดกีบคอมาก็คำพอดีคือกัน เพราะว่ามันบ่น้อยบ่ใหญ่นะพี่น้องเจ้าขานี่แต่ใบตองเฮาต้องยาวกว่านี้เด้อความยาวถ้ากีบคอมานะ นี่เห็นบ่ นี่ ถ้าเป็นกีบคอมาก็งามพี่น้องเห็นบ่แล้วบัดนี้มันสิท่อกันเบิดเด้พี่น้องเอ้ยกีบคอมานะเวลาเฮามาหยิบ หยิบมือหรือว่าหยิบแม็กก็ตามมันสิงามค่ะใบตองเฮาท่อกันเนาะอืม นี่ อันนี้กีบคอมาธรรมดานี่บ่ต้องเล่นลวดเล่นลายก็เป็นแนวนี้ซ้อนกันไปเรื่อยๆเอาเข็มเย็บเย็บเย็บยาวเขาเล่นลวดเล่นลายเฮ็ดแนวนี้พับขึ้นพับกลับหลังอืม เขาเล่นลวดเล่นลายเนาะ ก็บ่เล่นลวดเล่นลายกันแนวนี้แหละตะกี้ตะเก้าเขาบ่เล่นลวดเล่นลายกันแนวนี้คอมาไปเรื่อยๆบัดนี้มันงามย้อนอย่างย้อนว่าใบตองเฮาฉีกทอกันเนาะอันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆพี่น้องเจ้าขานำมาฝากมาตอนเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมเด้ออุปกรณ์ฉีกใบตองง่ายๆค่ะจากกล่องแม็กเก่าที่เราใช้ลูกแม็กบดแล้วเนาะพี่น้องเจ้าขา สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าพี่น้องสิได้ประโยชน์บ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขาหากผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆเด้อมื้อนี้ผู้ข้าลงคลิปไปคลิปนึงผู้ข้าตั้งกล้องเองมันเห็นบ่เบิดพี่น้องเจ้าขาเออก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลายๆแล้วก็ขอบอกขอบใจเด้อ เอฟ ซี เบิดสุคนที่เสียสละเวลาอันมีค่าเข้ามาเบิ่งคลิปของผู้ข้าก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับพี่น้องบ่มากก็น้อยเนาะพี่น้องเจ้าขาคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อเจ้าค่ะสวัสดีจ้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนบ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้บ่ให้จนเจ้าค่ะไปแล้วจ้า